วันศุกร์ที่ ยี่สิบแปด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา แปดนาฬิกายี่สิบนาที สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินไปสวนพฤกษศาสตร์ ไกซเนมิ เป็นสวนพฤกษศาสตร์ที่เก่าแก่ที่สุดของฟินแลนด์ ทอดพระเนตรหอพันไม้ เป็นสถานที่เก็บรักษาพันธุ์พืช และแสดงตัวอย่างพันไม้ประจำถิ่นของฟินแลนด์ เป็นส่วนหนึ่งของพิพิธภัณฑ์ประวัติศาสตร์ธรรมชาติแห่งสาธารณรัฐฟินแลนด์อยู่ในการดูแลของมหาวิทยาลัยเฮลซิงกิ เพื่อใช้ในการวิจัยและการสอน หอพันไม้นี้มีความสำคัญทางพฤกษศาสตร์ เนื่องจากเป็นศูนย์รวมของการเก็บตัวอย่างเห็ด รา ไลเคน และไบรโอไฟต์ รวมทั้งพันไม้อื่นๆจากทั่วโลก ประมาณ สามจุดสี่ ล้านตัวอย่าง ตัวอย่างจะเพิ่มขึ้นประมาณ สองหมื่น ตัวอย่างต่อปี มากกว่าครึ่งหนึ่ง เป็นตัวอย่างที่เก็บได้ในฟินแลนด์ตัวอย่างอื่นๆได้มาจากพื้นที่ต่างๆทั่วโลก เช่น แถบทะเลเมดิเตอร์เรเนียน แอฟริกาตะวันตก อเมริกาใต้ รวมทั้งเอเชียตะวันออก และเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ระบบการจัดเก็บตัวอย่างคล้ายกับระบบการจัดเก็บของหอจดหมายเหตุ มีการจัดทำฐานข้อมูลด้วยระบบดิจิทัล เพื่อความสะดวกในการบันทึก และเป็นแนวทางการศึกษาวิจัยและการอนุรักษ์พันธุ์พืชต่อไป บริเวณสวนพฤกษศาสตร์ พันธุ์พืชบางส่วนได้รับบริจาคจากมหาวิทยาลัยเซนต์ปีเตอร์สเบิร์กของรัสเซีย และมหาวิทยาลัยตาตูของเอสโตเนีย ด้านนอกมีสวนหิน สวนเพื่อการสัมผัส ให้ผู้ชมสนุกกับการใช้สัมผัสทั้งห้า มีป้ายข้อมูลพันไม้ต่างๆด้วย จุดเด่นของสวนนี้คือเรือนกระจกขนาดใหญ่ แสดงพันไม้จากทุกภูมิภาคของโลก เหมือนเป็นแผนที่โลก ให้ผู้ชมเห็นพัฒนาการของพันไม้ในภูมิภาคต่างๆ อาทิตัวอย่างพืชเมืองร้อนกว่า สองพันแปดร้อย ชนิด และพันธุ์พืชจาก แปดร้อย สายพันธุ์ทั่วโลก พันไม้ทะเลทราย พันไม้จากเกาะที่มีวิวัฒนาการแตกต่างจากพื้นที่อื่น และพันไม้ดิบแล้ง ผู้ชมจะได้ความรู้เสมือนเดินทางไปยังภูมิภาคต่างๆทั่วโลก เห็นความหลากหลายของพันธุ์พืชที่แตกต่างกัน โดยเฉพาะเด็กได้ใกล้ชิดกับธรรมชาติ ได้สัมผัสเรียนรู้จากประสบการณ์ เข้าใจธรรมชาติ รักและเห็นประโยชน์ของธรรมชาติ ส่วนพฤกษศาสตร์ไกซเนียมิ นอกจากเก็บรักษาพันไม้เพื่อการศึกษาแล้ว ข้อมูลที่ได้สามารถนำไปเปรียบเทียบ ศึกษาการเปลี่ยนแปลงพันไม้จากอดีตจนถึงปัจจุบัน การเก็บรักษาเพื่อการเปรียบเทียบ เป็นกระบวนการที่ใช้เพื่อทำให้เห็นถึงความเปลี่ยนแปลงได้ชัดเจนขึ้น และมีประโยชน์ในอนาคต ตอนบ่าย เสด็จพระราชดำเนินไปพิพิธภัณฑ์ประวัติศาสตร์ธรรมชาติฟินแลนด์ ด้านหน้าพิพิธภัณฑ์มีรูปปั้นกวางเอลฟ์ผลงานประติมากรรมได้แรงบันดาลใจจากบทกวีกาเลวาลาของนักปรัชญาชาวฟินแลนด์ อาคารพิพิธภัณฑ์เป็นสถาปัตยกรรมแบบนีโอบารอก เดิมเป็นโรงเรียนสำหรับเด็กชายชาวรัสเซีย เมื่อฟินแลนด์ได้รับเอกราช ใช้อาคารนี้เป็นกองบัญชาการทหารสูงสุด และเป็นโรงเรียนนายร้อยแห่งแรกของฟินแลนด์ ต่อมาในปีคศหนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบสาม มหาวิทยาลัยเฮลซิงกิได้ซื้ออาคารเพื่อใช้เป็นพิพิธภัณฑ์สัตววิทยา ต่อมาเปลี่ยนชื่อเป็นพิพิธภัณฑ์ประวัติศาสตร์ธรรมชาติ แสดงนิทรรศการแบบถาวรและแบบชั่วคราว นิทรรศการถาวรมี ห้า หัวข้อ ได้แก่ ธรรมชาติของฟินแลนด์ แสดงความหลากหลายทางชีวภาพของฟินแลนด์ ธรรมชาติของโลกแสดงความหลากหลายของชีวภาพตั้งแต่เขตหนาวของขั้วโลกเหนือ เขตอบอุ่นในยุโรปและอเมริกาเหนือ เขตร้อนจากแอฟริกา และเขตร้อนชื้น ต้นกำเนิดของชีวิต แสดงวิวัฒนาการของสิ่งมีชีวิตนับพันล้านชนิด ตั้งแต่สิ่งมีชีวิตที่เล็กที่สุดอย่างไทรโลไบต์ไปจนถึงไดโนเสาร์นักล่าที่ใหญ่ที่สุด และฉลามขาวที่ดุร้าย เรื่องราวเกี่ยวกับกระดูก มีโครงกระดูกสำคัญหายาก คือโครงกระดูกของวัวทะเลสเตลเลอร์ที่สูญพันธุ์ไปแล้ว ปัจจุบันโครงกระดูกวัวทะเลสเตลเลอร์มีไม่ถึง สิบ ตัวในพิพิธภัณฑ์ทั่วโลก และนิทรรศการการเปลี่ยนแปลงของสภาพอากาศ สะท้อนถึงผลจากการเปลี่ยนแปลงของสภาพภูมิอากาศ และเรื่องของสัตว์ที่สูญพันธุ์จากการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ ได้แก่ แมมมอธขนยาว สิงโตถ้ำ และกวางมูสยักษ์ พิพิธภัณฑ์นี้เป็นศูนย์เก็บตัวอย่างด้านสัตววิทยาที่ใหญ่ที่สุดในฟินแลนด์ มีตัวอย่างแมลงมากกว่า เก้า ล้านตัวอย่าง มีห้องสตาฟสัตว์ เป็นการเก็บรักษาและเทคนิคการทำให้ซากสัตว์คงสภาพเหมือนมีชีวิต สัตว์ที่นำมาสตาฟจะเป็นสัตว์ที่ตายธรรมชาติ ก่อนการสตาฟเจ้าหน้าที่จะซ่อมผิวขนด้านนอกก่อน เช่น นกถ้าขนร่วง จะหาขนนก ชนิดและอายุใกล้เคียงกันมาเติม จัดท่าทางให้สัตว์แต่ละชนิดเหมือนจริงที่สุด ในส่วนนิทรรศการชั่วคราว เนื่องในโอกาสที่พิพิธภัณฑ์มีอายุครบ หนึ่งร้อย ปี จะแสดงหัวข้อ เทศกาลในป่า ระหว่างเดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ถึงธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มีกิจกรรมสำคัญ ได้แก่การวิจัยเรื่องแมลง การเฝ้าสังเกตสายพันธุ์ การรวบรวมข้อมูลทางสัตววิทยา และการเปลี่ยนแปลงนิทรรศการเป็นดิจิทัล เพื่อให้ผู้ชมได้ความรู้ เห็นคุณค่าความหลากหลายทางชีวภาพ และร่วมกันอนุรักษ์ รัฐบาลฟินแลนด์สนับสนุนให้มีพิพิธภัณฑ์ เพื่อเก็บรวบรวมข้อมูลเพื่อการศึกษาวิจัย รวมทั้งเป็นแหล่งเรียนรู้ในลักษณะการศึกษานอกห้องเรียน สร้างประโยชน์ด้านการศึกษา สะท้อนเอกลักษณ์ของประเทศ ที่สนับสนุนการเรียนรู้ตั้งแต่เยาว์วัย จนถึงการเรียนรู้ตลอดชีวิต ควบคู่กับการส่งเสริมการท่องเที่ยวด้วย เวลา สิบห้านาฬิกาสิบห้านาที สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จลงณมินเรอร์ฮอลล์ โรงแรมแกมกรุงเฮลซิงกิ พระราชทานพระราชวโรกาสให้คณะผู้บริหาร บริษัทปตท.จำกัดมหาชน บริษัท ไอ อาร์ พี ซี จำกัดมหาชน บริษัทปตท.น้ำมันและการค้าปลีกจำกัดมหาชน บริษัท Global Power Synergy จำกัดมหาชน บริษัทไทยออยล์จำกัดมหาชน สถาบันวิทยาสิริเมธี และโรงเรียนกำเนิดวิทย์ เฝ้าทูลละอองพระบาท รับพระราชทานของที่ระลึก ในโอกาสเสด็จพระราชดำเนินเยือนสาธารณรัฐฟินแลนด์ ตามคำกราบบังคมทูลเชิญของบริษัทปตท.จำกัดมหาชน ระหว่างวันที่ ยี่สิบสาม มิถุนายน ถึง ยี่สิบเก้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ปตท.ตระหนักว่าการจัดการศึกษาด้านคณิตศาสตร์ วิทยาศาสตร์ และเทคโนโลยีเป็นเรื่องสำคัญ ความมั่นคงและความยั่งยืนทางทรัพยากรด้านพลังงาน ต้องอาศัยความรู้ที่ดี และก่อตั้งสถาบันวิทยาสิริเมธี และโรงเรียนกำเนิดวิทย์เมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เพื่อสร้างนักเรียนที่เชี่ยวชาญ และนักวิจัยชั้นนำทางด้านวิทยาศาสตร์ และเทคโนโลยีให้ประเทศ จะเป็นประโยชน์สร้างผลสำเร็จเพื่อความมั่นคงด้านพลังงานของประเทศชาติอย่างยั่งยืน จากนั้นพระราชทานพระราชวโรกาสให้นางสาวชวนาถ ทั่งสัมพันธ์ เอกอัครราชทูตณกรุงเฮลซิงกิ พร้อมด้วยผู้ช่วยทูตฝ่ายทหาร ประจำสถานเอกอัครราชทูตณกรุงลอนดอน และข้าราชการสถานเอกอัครราชทูตณกรุงเฮลซิงกิ เฝ้าทูลละอองพระบาท การเสด็จพระราชดำเนินเยือนฟินแลนด์ครั้งนี้ ได้ทอดพระเนตรสถานที่สำคัญต่างๆทางประวัติศาสตร์ ระบบการศึกษา การอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติ และการส่งเสริมนวัตกรรมเพื่อเพิ่มมูลค่าทางเศรษฐกิจ แสดงให้เห็นว่าฟินแลนด์ให้ความสำคัญกับชีวิตความเป็นอยู่ของคนในทุกด้าน สนับสนุนและส่งเสริมการศึกษาที่มีคุณภาพอย่างเท่าเทียมให้กับทุกคน ส่งเสริมนโยบายสิ่งแวดล้อมที่ยั่งยืน และสนับสนุนการพัฒนานวัตกรรมทางวิทยาศาสตร์ และเทคโนโลยีในสาขาอาชีพต่างๆ ตลอดจนส่งเสริมสิทธิและความเสมอภาคของคนในสังคม เพื่อสร้างสังคมที่เข้มแข็งและยั่งยืน โทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทย รายงานจากกรุงเฮลซิงกิ สาธารณรัฐฟินแลนด์